ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ วันนี้เราจะมาแกะถุงสุ่มสกุชชี่กัน ในนี้มีทั้งหมด สิบ ชิ้น เราลืมบอกไปนะคะว่าถุงสุ่มสกุชชี่นี้เนี่ยราคา แปดสิบ บาท มันถูกที่สุดเท่าที่เฟยจะหาได้แล้วนะ ถ้าเกิดหาได้ถูกกว่านี้ก็อยากได้ถูกกว่านี้เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาเปิดดูกัน ซึ่งแบบพูดเลยนะว่าจากที่เห็นด้วยตาเนี่ยค่อนข้างผิดหวัง เพราะว่ามันตัวเล็กกว่าที่คิดมา คือตอนแรกนึกว่าไซส์มันจะออกมาพอๆกับตัวที่เฟยแบบซื้อๆมา paint นะ แต่ว่าผิดหวังอะโอเค เรามาลุ้นกันตัวแรกนะคะ อุ้ยตัวแรกได้เป็นน้องอัลปาก้าหรือเปล่า น่ารักมาก คือชอบความเงาอะน้องเขาดูเงามาก ตัวที่สอง อุ้ยน้องหมา อันนี้ไม่ค่อย slow เท่าอัลปาก้า แต่ว่าน่ารักมาก ตัวต่อไป น้องลิงทุกคน โอ้โห เล็กมาก ตัวที่สี่ ไว้ซ้ำ น้องอัลปาก้าอีกแล้วอะแต่เข้าใจนะความที่มันเป็นถุงสุ่มอะมันต้องมีซ้ำๆกัน แต่รู้สึกว่าตัวเนี้ยจะ slow ไม่เท่าตัวแรกนะ ใช่ตัวแรก slow กว่า มาตัวที่ห้ากัน อุ้ยเหมือนหมีโคอาล่าเลย น่ารัก โอ้อันนี้นุ่ม slow มาก ตัวที่หก น้องแมว อุ้ยน่ารัก อุ้ยอันนี้นุ่มและ slow มากทุกคนเนื้อแบบเหมือนเยลลี่อะ แต่มันจะมีความเหนียวเหนียวติดมือหน่อย ตัวที่เจ็ดแล้ว อุ้ยน้องแกะ แต่จริงๆมันก็คืออัลปาก้าปะ แต่ว่าคนละสี อุ้ยน่ารักอยู่ สีขาวมันดูแบบสะอาดดูเพียว ตัวที่แปดแล้ว อุ้ย น้องวัว ทำไมวัวเป็นสีเนี้ย น่ารัก ต่อไปตัวที่เก้าแล้วนะคะ อุ้ยน้องช้าง แต่ทำไมช้างเป็นสีนี้นะ และตัวสุดท้ายละลุ้นกันได้ตัวอะไร อุ้ยได้น้องกบ เป็นกบสีม่วง อุ้ยอันนี้นุ่มอยู่ น่ารัก ประมาณนี้นะคะสำหรับเหล่าน้องๆสิบตัวจากถุงจุ่ม ทุกคนว่ามันเอาไปเพ้นได้ไหมอะตัวมันเล็กมากเลยอะหรือว่าควรจะเก็บไว้แบบนี้ก็ลองคอมเมนต์หน่อยนะคะ ทุกคนคิดเห็นยังไงคุ้มไม่คุ้มก็คอมเมนต์ได้นะ เปิดรับทุกคอมเมนต์ประมาณนี้น่ารักอะ